โอเคนะครับก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันแล้วนะครับนี่ก็ อยู่กับโบโต้นะครับนี่เราก็จะมาเล่นเพชรมายานะครับ นี่จะเป็น EP แรกของเรานะครับเราจะมาดูกันว่า จากภาพของที่ลูกวาด แล้ว พ่อมันดัดแปลงมันจะเป็นยังไงครับ ไปดูกัน โอเคอะไร ชุมชนบนเมฆ นะครับก็จะประมาณนี้ ก็เหมือนจะมี ก้อนเมฆ สามขาแขนสองแขนเลยถูกก็เป็นไม้อะไรเหมือนดอกไม้อะ ดูท่านผู้ชมดูนิ้วมันครับ มันเหมือนอะไรไหมไม่เหมือนหรอกเนาะ เป็นหัวสามเหลี่ยมสามขาเหมือนเดิม นะ ดูพ่อวาด ก็จะเหมือนแบบมีหลายคนก้อนเมฆแล้วนี่ก็มันจะเป็นสวมใส่ชุดเดือตาย นั่นแหละนะครับ เดี๋ยวดูภาพต่อไปดีกว่า พี่น้องทิวลิป พี่น้องทิวลิปนะครับมันคืออะไร อะไรมันจะเป็นหัวดอกไม้ปะ แล้วก็พลังดอกไม้เสกดอกไม้ได้ เสกดอกไม้ยังไงเราดูพ่อมาครับ โอ้ อย่างสวยครับโคตรจับ ก็จะมีแบบ หลายครอบเป็นครอบครัวเดียวนะ แล้วแบบ พ่อก็ช่วยทำงานมาหากินอะไรประมาณนี้ โอ้โหเราดูครับ ผู้พิทักษ์แห่งไฟ ดูครับ อย่างก็สวยอยู่แต่ว่าดูเขาว่าสวยอยู่ดูพ่อวาดอู้ อย่างที่ ด็อกเตอร์สติมพัง นะครับนั่นแหละ ก็จะว่าจะมีคน แบบ เขาจะว่าไงไม่รู้นะ ก็แบบ ถ้ามีแบบ อะไรเลื่อยเหรอ หรือเครื่องจักรกลหรืออะไรสักอย่างช่างมันนะเราดูหมด แบบมันเข็มฉีดยา เครื่องหมุนจักรได้ นั่นแหละนะก็โอ้ก็ถือว่าสวย นะ ดูเนี่ย งูนักสู้ ก็จะเป็นลูกบ้านก็จะมีแบบหลายแขนนะ งูยาวหลายสีหลายสี ปึ๊บงูหนึ่ง สองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดมีแปด แขนนะครับ ดูพ่อวาดโอ้โหถึงอมยิ้ม โอเคก็ถึงอมยิ้มมันเป็นงูอะไรสักอย่างว้าว มันจงอางงูอะไรช่างมัน ไม่มีมันหรอก เลย โอเคครับก็รูปที่6โลโกเลมทราย โกเลมอยู่ในทะเลทรายจ้าโพด ก็จะเป็นเหมือนหัวสามเหลี่ยมนะครับแล้วก็มี ตัวแล้วก็มีตัวอะไรข้างล่างด้วยเนี่ย เห็นไหม ตัวเนี้ย เห็นไหม
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
นะครับก็ เดี๋ยวผมพอวาดโอ้โหตัวเหี้ยอะไรบุกโลกเนี่ย นะครับก็ จะประมาณนี้นะมีไหมเอาสัก10รูปไว้ อัศวินเวทมนต์ ก็มันจะเป็น หุ่นยนต์วะ มันเป็นหุ่นยนต์เนาะ ก็มี1 2 3 4มี4แขน แล้วก็มี2หัวนะใช่2หัววะ หัวตัวนี้จะเป็นตาเดี๋ยวอันหนึ่งมาให้ดู ตา1 2เฮ้ย 2เอา ใหม่2 3 4 5 6มี6ตาบ่นี่ ได้มีปากตรงกลางนะครับก็ดูพ่อบาทอย่างจับน้องๆจับโหด1 2 3 4 5 4แขน เสียงนี่ครับก็ เพราะว่าโคตรสวยโคตรจับ K-3 คืออะไร ก็จะเหมือนหุ่นยนต์ ปัญญาอ่อนนะ ก็แบบ หุ่นยนต์อะ1 2 3 4 5 6 6 7 8เหลี่ยม หุ่นยนต์8เหลี่ยม จับอะไร ก็ดูพ่อบาท อู้เหล็กตืดเต็ม มีลูกอะไรด้วย หรือว่าปีศาจตาเดียว โอ้ลูกก็ว่าสวยนะ ก็ถือว่าสวยอยู่นะครับ มาดูพ่อวาด อู้จับ หุ่นยนต์ จักรวาล รู้ว่า อะไร หุ่นยนต์มันจะมีกระแสไฟฟ้าช็อต มี4ขา ตาหายไปไหนไม่รู้ มีเขาด้วย แล้วก็มีเขา2อันข้างหลัง ก็จะเป็นหุ่นยนต์นะ ก็ชื่อ อู้ดูเพราะว่าน้องๆอย่างจับ ยาวเกินไปแล้ว
แตดคุง
โอเคนะครับ โอเคนะครับก็ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ นะครับก่อนที่จะจบคลิปแล้วก็ผมก็จะฝากช่อง TikTok ไว้ครับ ก็จะมี2ช่องคือช่องแรก นี่ครับก็เป็นช่องนี้นะ ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยล่ะ